ผม เอ่อเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม นะครับเอ่อก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของ เอ่อดนตรีพื้นบ้าน ซึ่งไปเห็นกลองยาวนะครับ ซึ่งปลดระวางไว้อยู่ที่วัด ผมไปเห็นกลองสามสี่หน่วย ซึ่งเป็นกลองยาวยังสภาพบ่สมบูรณ์ ก็เลยไปถามเอ่อเจ้าอาวาสนะครับ วัดป่ารัตนมงคลนะครับพระครูถาวรธรรมรัตน์ ซึ่งท่านเป็นสมภารวัด ผมถามว่ากลองยาวนี่ มันมีหลายปานใดก็ว่ามีทอเห็นนะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่าอยากฟื้นฟูกลองยาวขึ้นมา เพื่อให้มันเป็นดนตรีท้องถิ่นไปส่วนหมู่ นะครับ ชุมชนในชุมชนนี่แหละผู้เฒ่าผู้แก่ซึ่งเป็นเป็นครูบาอาจารย์มาก่อน ในด้านกลองยาว นะครับ ก็เลยตั้งวงขึ้นมา เพื่อซอยเหลือสังคม คือที่บ่มีเป้าหมายว่าที่ออกรับจ้างออกไปนอกพื้นที่ คืออยากให้ดนตรีตัวเนี้ย มันอยู่กับ งานบ่ว่าสิเป็นงานเข้าพรรษา ออกพรรษาตักบาตรเทโวจังซี่นะครับของวัดอันนี้วัตถุประสงค์อันแรก ก็ได้มีพี่มีน้องซึ่งเพิ่นเคยตีกลองยาวมาก่อน นะครับ มารวมตัวกัน แล้วก็เลย ตีอยู่ในวัดซะก่อนนะครับวัดอยู่ในชุมชนเจ้าของก่อน พอแต่ปีสามห้าตกมาปีสามห้า มีผู้มาว่าจ้างไปนะครับไปตีครั้งแรกนับจากคุณมาก็เลยพัฒนาวงขึ้นเรื่อยนะครับปีสี่หนึ่งเอ่อปกติแล้วมันจะมีกองหาหน่วยละมนาตัวหนึ่งแล้วก็ฉาบสองตัวปีสามห้ามาเลยมาพัฒนาเป็นประยุกต์ซึ่งมีเยาวชนเป็นบางส่วนเขามาร่วมกิจกรรมซึ่งมีพิณ นะครับพิณแคน เขามา ประมาณปีสี่ห้าสี่หก ไปฮอดห้าสิบนี่เริ่มเริ่มเป็นคณะซึ่งออกรับจ้างได้แล้ว ก็ได้รับความสนใจ สืบมาจนฮอดปัจจุบันนี่แหละนะครับขณะนี้ก็ทีมงานก็มีเยาวชนเข้ามา ประมาณเก้าคนสิบคนนะครับเพราะว่าอยากอนุรักษ์ให้ลูกหลานมาทดแทนเดี๋ยวนี้มีแต่ลูกหลานเขามาใหม่ก็ยังบ่ทันได้แสดงให้เต็มที่ปานใดนะครับก็ยังบ่ทันได้พัฒนาวงให้เต็มที่แต่ว่าก็พอรับจ้างได้
เพิ่นว่าไปก็ได้ไปก็ได้บุญพร้อมได้กินแซ่บพร้อม อืมแนวอยู่แนวกินก็บ่อึดบ่อยากกันไปการไปงานมันก็มักไปจั่งซี้ล่ะพวก ผู้มักม่วน อันนี้เฮ็ดขึ้นด้วยความม่วนความซื่นซื่อๆเด้ ก็บ่มีหน่วยงานใดมารองรับดอกนั่นมีแต่แต่ นี่ล่ะม่วนซื่นกันไปซื่อ
ก็แม่ก็อยากมา อั่น เข้ามาในวงการนี้ก็ออกกำลังกายแหน่ พอได้แข็งแรงสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ก็บ่มีหยังดอก ก็อยากให้ร่าเริงหยังไป ร่างกายเราจะได้ อยู่ดีมีแรงไปจั่งซี้นะ
ปัจจุบันนี้มีเยาวชนลูกหลานเข้ามานี่สิบกว่าคนอยู่หลังจากที่ ผู้เฒ่าซึ่งอายุหลายแล้วเนี่ยอาจจะเฮ็ดบ่ไหวก็สิให้ลูกหลานต่อ
ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาซอยคุณพ่อประสิทธิ์เล่านะครับในวงกลองยาวมรดกอีสานนะครับตอนนี้ก็เล่นกลองยาวครับเป็นตัวเอกครับแล้วก็มีลำมะนาบ้างป้าปลายกันนะครับผมก็ดีใจนะครับที่ได้มา ซอยคุณพ่อประสิทธิ์เล่านะครับเป็นปีที่สองนะครับเขาเริ่มปีที่สองหลังจากโควิดมานะครับคุณพ่อแล้วก็ ว่าจังไหนเนาะอยากให้เด็กน้อยนะครับรุ่นต่อๆไปนะครับได้สืบสานมรดกของเรานั่นก็คือกลองยาวนะครับอยากให้ดำรงคงอยู่นะครับของภาคอีสานเฮาก็ได้มามีเด็กน้อยเยาวชนครับกลุ่มหนึ่งนะครับจำนวน หกถึงเจ็ด คนนะครับได้มาสืบทอดต่อแนวเล่านะครับให้เล่นกลองยาวนะครับ ดีใจนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของกลองยาวมรดกอีสานนะครับผมและก็มีเอกลักษณ์นะครับของประจำวงก็คือมีหมอลำซิ่งนะครับผมไปรับงานควบคู่นะครับกลองยาวนำหมอลำซิ่งนำเอกลักษณ์ของทีมครับนั่นก็คือหนึ่งจ้างกลองยาวพร้อมได้หมอลำซิ่งไปนำนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมก็ ค่อยๆพัฒนาไปนะครับในอนาคตก็อยากให้มีกลองยาวนะครับเขาไปเล่นในผับในบาร์นะครับจึงได้กับฝากไว้นะครับอยาก เฮ็ดรูปแบบใหม่นะครับมิติใหม่นะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับในการเล่นกลองยาวนำลำซิ่งประยุกต์ไปนำในบทบาทกลองยาวนำนะครับจ้างหนึ่งได้สองได้สาม
บทบาทก็เล่นพิณในวงกลองยาวมรดกอีสานครับ เป็นสมาชิกตอนแรก ผมอยู่ ป. สี่ ครับ ผมเล่นในวงโปงลาง แล้วพ่อเพิ่น เห็นแววครับ เลยเอามาอยู่ในวงนำครับ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็ มาอยู่ในวงเลาเลยครับ รู้สึกว่า ดีใจครับได้เป็นส่วนหนึ่งใน อั่น วงกลองยาวครับ สิได้สืบทอดมรดกอีสานไว้ ประทับใจคือเพิ่นเป็นกันเองครับ ดูแลแบบครอบครัวครับ เป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้าเป็นอาครับผม เวลา รับงานกลองยาวไปก็สิมีหมอลำซิ่งไปคู่พร้อมครับ แล้วโดดเด่นก็มือพิณหล่อครับ
เอ่อเครื่องดนตรีเนี่ยได้รับการสนับสนุน จากทั้งวัด และเทศบาล สองหน่วยงาน ซึ่งเพิ่นให้งบมา มีเวลาเอ่อบ้านเฮามีงาน คือไปตีไปตีให้ฟรี ช่วยเหลือสังคมไป ทุกคนซึ่งเขามาร่วมกิจกรรมนี่เป็นคณะนี่สำคัญทั้งเบิดเลยมิฉะนั้น มันจะอยู่นำกันบ่ได้ นะ เอ่อคนหลายคนบ่อยู่นำกันนี่เราต้อง ศึกษาแล้วก็หาวิธีการให้มันอยู่ร่วมกันได้อันนี้คือ มรดกอีสาน ดนตรีแต่ละชิ้นนี่ถือเป็นอาจารย์เบิด คืออันนี้คือความความหมายของพ่อในวง ที่ขาดผู้ใดผู้หนึ่งแล้วรู้สึกว่า มันจะขาดไหนไปสักอย่าง บ่ว่าสิเป็นแคนพิณกลอง เอ่อฉาบอิหยังล้วนแล้วแต่มีความสำคัญในทีมเบิดบอกง่ายๆว่าพ่อตาเป็นหัวหน้าเนี่ยรู้สึกว่าสิเสียสละหลายกว่าเขา <laughs> ปันก็บ่เอาหลายนะบ่เอาหยังเอาเท่ากัน ยกเว้นตั้งแต่ทีมงานเพิ่นจะเหลือตูน <laughs> อันนี้คือ นี่คือในวง ก็อยากฝากไว้ว่า กลองยาวเนี่ย มันอยู่คู่ประเทศไทย หลายๆภาค ซึ่งการแสดง มันก็อาจจะบ่คือกันแต่ว่ามันเป็นกลองยาวนะครับเป็นกลองยาวซึ่งเป็นดนตรีซึ่ง เฮ็ดเอาเอง นะครับแล้วก็ใส่ ใส่แรงตี ใส่แรงงานตีบ่ได้ใส่เครื่องเอ่ออิเล็กทรอนิกส์อิหยังเข้ามาก็อยากให้อนุรักษ์ไว้สืบไป
ผู้ที่สิมาจั่งซี้มันหน่วยงานใดสิมา รับรองมาเฮ็ด ให้ไป สืบสาวนั่นได้เฮ็ด บ่ให้สูญหายจั่งซี้ คันถ้าสิให้ตั้งแต่ ผู้ อั่น อยู่นี่ก็สิ มันก็สิบ่มีทุนมีหยังจั่งซี้นะ ก็สิเฮ็ดจั่งใดเราจั่งค่อยสิอยู่ได้ แล้วบัดทีนี้คันถ้าสิดึงเด็กเด็กเข้ามาจั่งซี้มันก็เขาก็บ่อยากเข้ามาเดะเด็กน้อย คันผู้บ่มักอีหลีมันสิมาบ่ได้ เราสิเฮ็ดไปดึงแบบวิธีใดจั่งค่อยสิ อั่น เอาคนหนุ่มคนหยังเข้ามาได้ซั้นเดะ เพราะว่านี่ผมก็คิดอยู่คือกันแต่ว่ามันจักสิเฮ็ดวิธีใดก็คิดบ่ออกคือกัน
แม่ก็อยากให้แบบให้อยู่ไปเรื่อยเรื่อยแบบ มีงานมีการไปเรื่อยก็สิได้ไป ตีไปหยังจั่งซี้นะ แม่ก็สิได้ไปนำเพิ่นเรื่อยเรื่อยจั่งซี้นะ แม่ก็ ก็อยากให้มาสนับสนุนล่ะจ้า มีหยังก็อยากให้มาสนับสนุนเรื่อยเรื่อยไปจั่งซี้แหมจ้า อยากให้มาอยู่จ้า อยากให้ลูกลูกหลานหลานเข้ามาหลายหลายจ้า ดีใจว่าเด็กเด็กเขาเข้ามา แต่ก่อนบ่มีเด็กเดะจ้า เดี๋ยวนี้ลูกหลานก็ชวนหมู่ชวนพวกมา ก็แม่ก็ดีใจคือว่ามันมีหลายคนจั่งซี้แหมจ้า
ฝากครับทีมงานมรดกอีสานไว้นะครับผมกะบ่มีหยังหลายนะครับนอกจากความดีใจนะครับความภูมิใจได้มาเป็นส่วนหนึ่งของวงได้มาสืบสานศิลปวัฒนธรรมอีสานของเฮานะครับจังได๋ก็ฝากไว้ก็แล้วกันครับ
ก็อยากฝากไว้ว่า กลองยาวเนี่ย มันอยู่คู่ประเทศไทย หลายๆภาค ซึ่งการแสดง มันก็อาจจะบ่คือกันแต่ว่ามันเป็นกลองยาวนะครับเป็นกลองยาวซึ่งเป็นดนตรีซึ่ง เฮ็ดเอาเอง อยากให้ทางมหาวิทยาลัยนี่ ส่งเสริม ให้เป็น ดนตรีประจำภาคอีสาน ให้ได้แล้วก็ อยากให้คณะ ลูกหลานซึ่งมาเนี่ย นำเสนอหน่วยงานซึ่งเกี่ยวข้อง ได้ด้านวัฒนธรรมเนี่ย บ่แม่นว่าสิให้ตั้งแต่มรดกอีสาน อยากให้ทุกคณะซึ่ง เพิ่นมีอยู่แล้วไปส่งเสริม ให้มันยั่งยืนและก็สืบไป